โอเค งั้นก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาลองโฟวินกันนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็น รีโวนะครับเป็น single cab กระบะตอนเดียวนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ กระปุกนะครับ เป็นเกียร์กระปุก ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมี diff lock นะครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิปนะครับ ลองขับเคลื่อนสองล้อกับขับสี่นะครับ แล้วก็มี diff lock ด้วยนะครับสามอย่างนี้ว่าทำงานอะไรเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองในส่วนของตัว ขับเคลื่อนสองล้อกันนะครับ ขับหลังนะครับคันนี้นะครับ RWD นะครับ โอเคคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะใส่ในส่วนของตัวขับสองนะครับ ไม่มี diff lock ไม่มี four wheel นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ล้วนๆนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะครับ ไปหรือเปล่านะครับนะครับพวงมาลัยให้ตรงก่อนนะครับ โอเคคุณผู้ชม เฮ้ยขับสองไม่ได้ป่ะทุกคน ขับสองไปได้นะครับ โอ้โหฝุ่นเลย คุณผู้ชม รอฝุ่นหายก่อน ขับสองไปใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมยังใส่ไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับ ผมจะลองหักพวงมาลัยดูนะครับ นะครับทำให้ทางมันชันขึ้นนะครับ ดูครับ ผมหักแล้วนะครับ เดี๋ยวดูขับสองนะครับ ไม่ไปวะทุกคน ไม่ไปนะครับ ขับสอง หักพวงมาลัยตรงนะคุณผู้ชม โอ้ไม่ไปวะ ติดนะครับ เดี๋ยวผมหักให้สุดเลยนะครับ มาลองขับสองกันนะครับคุณผู้ชมครับ ติดลมครับคุณผู้ชม ไม่ติดหรือเปล่าเนี่ย นะครับ โอ้โห ขับสองนะ เอาผมหักพวงมาลัยตรงเลยอะ ต่อให้นะครับ ขับสองนะครับ ไม่ไหวนะครับคุณผู้ชมครับ ขับสองไม่ไหวนะครับ นี่นะครับคือข้อแตกต่างนะครับ ดูขับสองนะคุณผู้ชม ล้อฟรีนะครับล้อหน้าไม่ทำงานนะครับ ติดลมอย่างนี้ไปไม่ได้แน่นอนนะครับ โอเค ผมจะใส่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ตอนนี้ผมบิดละ นะครับรอรอมาเข้าก่อนครับ ตัวนี้เป็นตัว Revo สองจุดแปด นะครับ เป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม เป็นคัน โฟร์ wheel มี diff lock นะครับ เดี๋ยวผมรอมันใส่นะครับคุณผู้ชมครับ ครับ ผมกำลังเข้าขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็น โฟร์ High นะครับผม โอเค คุณผู้ชมรอสักครู่นะครับ โอเค คุณผู้ชมติดละนะครับ เรามาดูนะคุณผู้ชม ผมจะหักสุดเลยนะ ผมใส่โฟร์วินแล้วผมต่อให้หักสุดเลย นะครับ หักสุดแล้วนะครับ ดูครับผม ล้อหน้านะครับทำงานหรือเปล่านะครับ เฮ้ยเฮ้ยล้อหน้าเริ่มขยับครับคุณผู้ชม สบายครับ โอเครอมันเข้าก่อนคุณผู้ชม ผมกำลังทำการใส่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ คันนี้นะครับใครสนใจผมก็ขายเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เป็น Revo สองจุดแปด นะครับตอนเดียวนะครับไมล์แปดหมื่นโลนะครับคันนี้ไมล์น้อยนะครับ ไมล์แปดหมื่นโลนะครับ ราคาก็อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมรอก่อนนะครับ มันกำลังใส่ นะครับ โอเคผมใส่แล้วคุณผู้ชม ดูนะครับใส่เกียร์หนึ่งนะครับบวกโฟวินนะครับ โอ้โหไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะลอง ล็อกนะครับ มาใส่ดิฟล็อกด้วยนะครับ คลิปนี้มารู้สึกจะไม่ค่อยลองอะไรสักอย่างเลยนะครับ โอเคผมจะถอยให้มันชันกว่านี้คุณผู้ชม เอาเลยเอาล้อหน้าให้มันทำงานตรงนี้อะ เรามาดูในส่วนล้อหน้านะครับว่ามันทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับ โอเคตอนนี้ผมใส่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับยังไม่ใส่ดิฟล็อกนะครับ ง่ายเกินนะคุณผู้ชม นะครับโอเคเดี๋ยวผมใส่ four low ละ โอเคผมติด four low แล้วนะครับ โอ้โหแม่ง four low ไปง่ายว่ะ